มาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันก่อน ยังไม่ประกาศว่าใครได้ที่ 1 2 3 นะคะ เอาผู้เข้ารอบ 10 ท่าน เป็นชื่อ Facebook นะคะ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดยังไงต้องขออภัย แต่ถ้าเกิดว่าใกล้เคียงเนี่ยก็เดินออกมาข้างหน้าเลยนะคะ คนแรกค่ะ คุณชนาทิพย์ รุ่งภูลวิทยาค่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วย มาด้วยกันปะคะ อ๋อเคยเจอกันถึงว่ายืนคนละมุมเลย วันนี้ไม่มีมิตรกันนะ เพราะเราต้องมาฟาดฟันแย่งของรางวัลกันเราเล่นเอามาดูคนที่สองค่ะ คุณสุกิจ ลาม ถ้าอ่านผิดขออภัยอ่านยากจริง LA อ๋อ IAMON โอเค ถูกต้องมาค่ะ นี่คล้ายแล้วนะ จมูกดูสันเป็นโค้งนะ เส้นผมนี่ไฮไลท์สีม่วงเลยอะ ใกล้เคียงใกล้เคียงคนที่สามค่ะ คุณกาวินวาย โพธิสมพรอยู่ไหนคะ คนไหนคนที่กำลังถ่ายรูปเนี่ยเหรอ อ๋อ คนนี้อยู่ซ้ายมือค่ะ ต่อไปท่านที่สี่นะคะ คุณ พลทา PON ค่ะอยู่ไหนคะ น้องของเรานี่เอง ต่อไปคนที่ห้าคุณ วิศวะค่ะแสงมณี คุณวิศวะแสงมณี come on อยู่ไหนเอ่ย คุณวิศวะมาค่ะ ทุกคนลุ้นเงียบยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกนะคะ <laughs> มีเอฟเฟกต์มีแบบ sound อะไรบอกได้นะปรบมือได้ ต่อไปคนที่ คุณวิศวะอยู่ไหนคะ ขออนุญาตขยับเข้ามาใกล้เดี๋ยวโบไม่เห็น โอเค 1 2 3 4 5 แหละ ต่อไปค่ะ คุณ พุทธวัฒน์ อุยานนท์นะคะ ใช่ไหมเอ่ย VUTTAWAT วุฒวัฒน์ค่ะ อุยานนท์ค่ะ ไม่มีเราผ่านก่อนไหมคะ เราผ่านก่อนเนาะ โอเค คนต่อไปค่ะ คุณณัฐดล วิวัฒห รามกูลอยู่นี่ ต่อไปค่ะ คุณธนัทสุภรุ ไกรศรีค่ะ คุณธนัทสุภรุไกรศรีอยู่นี่นะคะ คุณอนุสรณ์บุษยา วรพัฒน์ค่ะ อันนี้เป็นคาราโอเกะเลยนะคะ อนุสรณ์บุษยาวรพัฒน์อยู่ไหนคะ อ๋อ อยู่นู่น ใครนั่งอยู่ไกลต้องตั้งใจฟังเสียงโบให้ดีนะคะ เผื่อไม่ได้ยินแล้วพลาดนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณเคน นาคนัท อยู่ไหนคะ ส่วนอีกหนึ่งคน เอาเว้นไว้ก่อน เอาเว้นไว้ก่อนอ่ะทั้ง10ท่านเดี๋ยวถ่ายภาพ เดี๋ยวถ่ายภาพพร้อมกับรับของรางวัลจากเราด้วยอ่ะเราแจกไปเลยนะคะกับ flyer จากโจโจ้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะโบขออนุญาตเรียนเชิญคุณภัทราวดีเจริญสุขค่ะ Distribution Manager นะคะของบริษัท M Picture จำกัดให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นรางวัลแรกที่แจกให้นะคะ เป็น flyer นี้จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่มีวางขายในไทย แจกให้สำหรับผู้ที่เข้ารอบ 10 ท่าน ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆ ขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวโมมาประกาศรางวัลนะคะสำหรับรางวัลแรกค่ะ เป็นรางวัลที่ 3 ก่อนก็แล้วกันนะคะ รางวัลที่ 3 ค่ะ ที่จะได้รับไปนะคะพรีเมียมลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์โจโจ้ค่ะ voucher ซื้อหนังสือเน็ต 1,000 บาท flyer ญี่ปุ่น แก้ว mug แล้วก็ voucher เนี่ยเราแจกแบบครบเลยนะคะ รางวัลที่ 3 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณ ลุ้นกันด้วยนะถามจริง <laughs> เงียบกันใหญ่เลย ลุ้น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 ขอแสดงความยินดีกับคุณสุกฤตค่ะ คุณสุกฤตเนี่ยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็เรียนเชิญคุณภัทรวดีเจริญสุขนะคะ มอบของรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่ 3 นะคะ ยินดีด้วยค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ เป็นรางวัลที่ 2 ค่ะ พรีเมียมลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์นะคะ voucher ซื้อหนังสือเน็ตอีก 2,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณชนาทิพย์ค่ะ รุ่งภูวิทยา ได้รับ gift voucher จากเราไปด้วย แล้วก็ได้รับแก้ว mug ไปด้วยนะคะ เนี่ย ที่เหลือนี้ลุ้นรางวัลที่ 1 นะคะ เอาใจช่วยจริงๆ ใครจะได้รับรางวัลใหญ่จากเราไปในวันนี้ รางวัลที่ 1 นะคะ เป็นพรีเมียมลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์ค่ะ voucher ซื้อหนังสือเน็ตอีก 3,000 บาท แล้วก็ได้รับแก้ว mug จากเราไปด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณวิศวะแสงมณีค่ะ ยินดีด้วย เรียนเชิญคุณภัทรวดีนะคะ มอบของรางวัลเลยค่ะ
ได้รางวัลจากเรื่องสิ่งโบราณภาพยนตร์ญี่ปุ่น โรงพยาบาล ขอเชิญเข้าสู่โรงภาพยนตร์ค่ะ สำหรับลูกค้ารอบพิเศษที่สมาชมภาพยนตร์เรื่องโจโจ้ รอบเวลาการฉาย 20 นาฬิกา โรงภาพยนตร์ที่ 4 โรงพยาภาวลัย สมาชิกเข้าสู่โรงภาพยนตร์
เอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ ต้องเรียนเชิญคุณภัทรวดีนะคะ ถ่ายภาพร่วมกับผู้โชคดีและ ช่วงนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวพ่อโจซ่าคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวเชิญพี่เต๋าถ่ายภาพร่วมกับผู้โชคดีของเราเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เขามีท่ามาให้ด้วย เขาบอกว่าคนที่ได้รับรางวัลทุกคน แอนอกยกเอวค่ะ 1 2 3
ที่ 4 ตุลาคมโรงภาพยนตร์ที่
เขาบอกให้ยกเอวด้วยไม่รู้ท่าไหนเอออย่างนั้นแหละค่ะ
4โรงพยาภาวลัย สมา
แอนอกยกเอว
เข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้แล้วค่ะ
เออข้างๆนี้ท่าได้ยิ่งกว่าอีกนะ <laughs> อันนี้เป็นแรปเตอร์ปะ <laughs> ไม่เอานะเกรงใจ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณภัทรวดีเจริญสุขด้วยนะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติมามอบรางวัล แต่ว่าเดี๋ยวพูดคุยกับพี่เต๋าสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ รู้สึกไงบ้างคะพี่วันนี้เขาให้เราเป็นตัวพ่อโจซ่าในงาน
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเป็นหนังสือการ์ตูนยุคผมเลยนะครับ 2,500 ตอนนั้นน่าจะสัก 2531 ย้อนนะฮะ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนท็อปฮิตนะครับโด่งดังมากเป็นยุค 90 จริงๆ ตอนนั้นผมอายุประมาณสัก 14-15 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าพอได้มาชมเป็นภาพยนตร์เนี่ยรู้สึกตื่นเต้น เช่นเดียวกัน นะครับสิ่งสำคัญคือ วันนี้ผมไปทัวร์หนังสือพิมพ์ทัวร์หนังสือต่างๆรายการต่างๆ เขาก็จะถามเสมอว่าถ้าเป็นผมเนี่ย stand ของผมจะเป็นอะไร นะครับเขาก็จะมีคำถามซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จิตวิญญาณภายในของเราเนี่ยอยากเป็นอะไร ครับสิ่งสำคัญคือผมชอบในคอนเซปต์เดิมที่ว่า อย่าทักเขาเรื่องทรงผม
ค่ะ
ถ้าทักเขาเรื่องทรงผมเมื่อไหร่เนี่ยเขา จะเกิดอาการโมโห นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมควรจะใส่วิกดีไหม
<laughs> อย่าง
ถ้าผมใส่วิกแล้วมีคนทักเรื่องทรงผม
อันนี้เดี๋ยวจะของขึ้นไหมคะพี่
ไม่ใช่ครับมันจะไม่ใช่ stand นี่ครับมันจะเป็นตัวจริงเนี่ยฮะ
โอ้ตายแล้ว
นะครับผมเชื่อว่า คอหนังสือการ์ตูนนะครับแฟนๆนะครับน่าจะกรี๊ดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วคนที่ไม่ใช่คนที่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนมาก่อนนะดูได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังแอนิเมชันนะครับในยุคนี้จริงๆที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
สิ่งสำคัญ ของหนังสือการ์ตูนเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับคือ ความดีกับความชั่วร้าย
ค่ะ
นะครับซึ่งเหมือนธรรมะต้องชนะอาธรรมนะครับคนทำชั่วต้องได้ชั่วเสมอไป มันมีแง่คิดเป็นหนังสือการ์ตูนดีๆเรื่องหนึ่งให้เราตอนเด็กๆได้อ่าน ผมเชื่อว่าวันนี้พอมาเป็นภาพยนตร์ต้องชมครับต้องชม
ค่ะก็ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนสนุกสนานในการชมภาพยนตร์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเชิญพี่เต๋าถ่ายภาพกับกิจกรรมของเราก่อนกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม แต่ผมคงไม่ต้องทำท่าแบบนั้นใช่ไหม
ได้ก็ดีนะพี่
ก็มันจะออก
ยังพอไหวไหมคะ
มันออกทางไขข้อแล้วฮะ มันต้องดูอายุด้วยนะฮะ
<laughs> ตามวัยตามวัย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะทุกๆคนก็เตรียมความพร้อมค่ะที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์นะคะที่ เฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีค่ะกับโจโจ้นะคะโจซ่าล่าข้ามศตวรรษค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนจะได้ชมก่อนใครเพื่อนเลยนะคะทั้ง 50 คนในวันนี้ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับการชมภาพยนตร์ในวันนี้สำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ